ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ อาจารย์เบิร์ดเผย ดวงนารี ราศีต่อไปนี้จะโคตรรวย คำทำนายนี้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าจะมีราศีไหนบ้างที่จะดวงดีและโคตรรวย ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีมังกร 2. ชาวราศีมีน 3. ชาวราศีพิจิก ดวงนางพญาแรงขั้นสุด แรงเสน่หา แรงดวงรวยไม่ยั้ง ดวงคุณจะรุ่งพุ่งปังมาก คิดหวังสิ่งใด ทำสิ่งใดก็จะสำเร็จ ดวงเสน่ห์แรงมาก ใครเข้าใกล้จะคิดถึงหลงไหล มีความเป็นผู้นำสูง ทั้งเก่งทั้งแรง เป็นคนทำอะไรตรงไปตรงมา ดวงคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครอง และเวลาที่ไม่สบายใจ คุณมักจะนึกถึงท่านตลอดเวลา แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้น ผ่านเรื่องร้ายๆแย่ๆไปได้เสมอค่ะ ดวงดาวประดับแขนซ้าย หากคนราศีมังกร มีน พิจิก มีไฝขี้แมลงวันที่ใต้ท้องแขน หลังมือ จะมีดวงเสน่ห์แรงขั้นสุด คนรักคนหลง มักมีดวงข่มสามี และส่งเสริมสามีไปในตัว หากสามีคนไหนเชื่อฟังคุณ เชื่อในสิ่งที่คุณเตือน ชีวิตเขามักจะดีขึ้นตามคำพูดคุณไปด้วย หากสามีคนไหนไม่เชื่อฟัง ดื้อในสิ่งที่คุณเตือน ชีวิตก็มักตกต่ำไปด้วย เช่นเดียวกันค่ะ มีวาจาเป็นไปดั่งคำพูด พูดเตือนอะไรไว้เกิด 90% มักเป็นไปตามนั้นเสมอค่ะ ต่อมาเป็นดวงผู้หญิงราศีพฤษภและกรกฎค่ะ ขอโทษนะ หลบทางให้ฉันหน่อย คนดวงกำลังจะดี ดีอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้หญิงที่เกิดราศีนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 เหมือนเดือนพลิกชีวิต หลายคนจะพลิกกลับไปรวย กลับไปมีได้อีกครั้ง ของใหญ่ บ้าน รถ ที่ดิน ทองคำ จะมีเข้ามาให้เก็บ ผู้หญิงราศีนี้ ดวงเด่นเรื่องการงานขั้นสุด หากทำค้าขาย ยอดจะปัง พุ่งสำเร็จ ขยายกิจการได้ลงทุนต่อยอดเพิ่มเติม หากทำงานประจำ ข้าราชการ จะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ตามตำราบอกว่า ผู้หญิงในราศีนี้ หากมีดวงดาวประดับแขนซ้าย ไฝขี้แมลงวัน เกิน 2 เม็ดขึ้นไป จะมีวาสนาร่ำรวย จับเงินล้าน มีคนเข้ามาช่วยเหลือ หากมีที่แขนขวาเกิน 2 เม็ดขึ้นไป จะเป็นคนขยัน ชอบลุยด้วยตัวเอง มีความเป็นผู้นำ ร่ำรวยด้วยตัวเอง ดังนั้นผู้หญิงที่เกิดราศีพฤษภและกรกฎจึงขึ้นชื่อเรื่องความคิดและการลงมือทำ หากคิดวางแผนทำอะไรจริงจังแล้ว มักไม่ค่อยพลาดเป้า ปังสุดๆไปเลยค่ะ และ2ราศีสุดท้าย คือราศีกุมและราศีตุลค่ะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่เกิดในราศีนี้ บอกได้คำเดียวว่า คุณเป็นคนสุดยอดมาก พื้นฐานดวงของคุณมีไพ่สามไม้เหรียญมังกร ดวงคุณเปรียบเสมือนพญาสิงห์ที่ไม่เคยยอมใคร ถูกต้องเป็นถูก ผิดต้องเป็นผิด หากใครฝืนกฎธรรมชาตินี้ ต่อให้ใครหน้าใหญ่ก็ไม่ยอม ดวงคุณเป็นคนไม่ตกต่ำ ต่อให้ชีวิตแย่แค่ไหน ก็ไม่คิดขอใครกิน ยิ่งในศักดิ์ศรีมาก มีศักดิ์ศรีมากกว่าผู้ชายหลายเท่าด้วยซ้ำ คุณเป็นคนรักอิสระ ไม่มีใครบังคับคุณได้ หากใครทำให้คุณเสียใจผิดหวังซ้ำๆ คุณก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายถอยออกมา แบบไม่มีศักดิ์ศรีได้เช่นกัน ดวงคุณเด่นเรื่องการงาน การเงิน และดวงโชคลาภ พื้นฐานเป็นผู้หญิงสายมู ใจบุญ จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ผู้หญิงในราศีนี้ หากมีไฟขี้แมลงวันทั้งสองแขน จะเป็นคนไม่พึ่งพาใคร เป็นคนมีเสน่ห์มาก หากใครเข้าใจคุณจริงๆ จะรู้ว่าคุณเป็นคนที่ฝากผีฝากไข้ได้ คุณจะคอยเตือนคอยให้สติ หากสามีเชื่อฟัง สามีจะได้ดีทุกคน ดวงคุณเป็นเจ้าหญิงเจ้าเสน่ห์ ดวงจะมีสามีมากกว่า2คนขึ้นไป ใครมีสามีไม่เกิน2คน ถือว่าน้อยมากๆ ใครได้คุณไปโชคดีสุดๆ เพราะคุณจะช่วยหนุนนำดวงผู้ชายให้ดีด้วยเช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ